ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้มไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA กันอีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟนึงนะมานั้นคุณผู้ชมเลยนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่นะครับเซิร์ฟนี้นะฮะก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว comedy นะฮะสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะฮะเป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาทนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลนะครับของทางเซิร์ฟเอาไว้ใต้คลิปนี้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราก็ทำการกดจอยเข้าเซิร์ฟไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเมื่อผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาครั้งแรกนะตรง Job Center นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับแว่นนะครับเพียบเลยนะครับโอเคพี่ก็แต่งตามนี้เลยนะกระเป๋าโคตรน่ารักนะครับมีน้องแมวอยู่ด้านหลังด้วยโผล่ขึ้นมานะครับเท่ฝุดๆเลย แล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 นะครับ F1 นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากดF2 F2 ไม่มีอะไรนะครับปกติ F2 นะครับจะเป็นการเปิดกระเป๋าใช่ปะแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับกดตัว T นะครับปุ่ม T นี่เป็นการเปิดกระเป๋านะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนแบบเป็นไหว้อะสวัสดีครับอะไรประมาณนี้นะครับส่วน dance นะครับก็จะมีมาใหม่ด้วยนะครับนี่ นี่เลยโคตรเท่นะครับมีแบบเป็น TikTok ก็มีนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับกด F5 F5 ไม่มีอะไรกด F7 นะครับก็จะเป็นบิลนะครับหรือว่าใบแจ้งหนี้นะครับส่วน F9 นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็จะมีอุ้มขี่หลังมีแบกนะครับแล้วก็อุ้มแบบคิมิโนโตะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม delete ปุ่ม delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะเป็นโปรไฟล์ของตัวเรานะครับก็จะเป็นชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ ID นะครับมียศนะนี่แล้วก็มี ping บอกนะครับจำนวนคนออนไลน์ในประเทศนะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้า นี่อันนี้ถอดกางเกงนะครับโคตรเท่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีระบบรับของรายวันด้วยนะครับกดปุ่มบวกนะครับ ก็ทำการ ค่อยรับละกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่ว้าวเป็นไง โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับ garage นะครับมันจะแบ่งเป็นสีนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับจะเป็น garage เหลืองนะครับนี่เลยอันนี้คือ garage เหลืองอันนี้คือ garage สีเขียวนะครับแล้วก็จะมี garage สีส้มนะครับ garage สีฟ้านะครับตามนี้เลย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มาเป็นแก๊งนะครับมา7คนขึ้นไปนะครับเซิร์ฟนี้นะลงสูตรแก๊งฟรีนะครับให้ฟรีเลยแล้วก็มา7คนนะครับรับรถทำงาน80โล1คันแล้วก็บัตรแก๊งด้วยนั่นเองนะครับมา12คนนะครับก็รับรถฟาร์มนะครับ80โล2คันแล้วก็บัตรแก๊งนะครับส่วนมา17คนนะครับก็รับรถทำงาน80โลไปเลย3คันแล้วก็บัตรแก๊งด้วยนั่นเองนะฮะ โอเคส่วนของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับโอเคเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็จะมีบัตรประชาชน ID card แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบขับขี่นะครับอันนี้ก็เป็นเงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับเซิร์ฟนี้แจกเงินอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับในตัวประมาณ 3,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 2,000 นะครับมีขนมปังนะครับแล้วก็มีรถทำงานนะครับ120 โลนะครับมาให้ประมาณ3วันนะครับใช้ฟรีแค่3วันนะครับแล้วก็เป็นกาชาอีเวนต์นะครับ40 กล่องนะครับแล้วก็กาชารถเริ่มต้น1ลูกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอาหารแล้วก็น้ำเปล่าประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดกาชารถเริ่มต้นก่อนดีกว่า โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นรถมินิคันเล็กๆมานะครับก็เป็นคันนี้เลยโอเคก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชานะครับอีเวนต์นั่นเองนะฮะโอ้โห40กล่องเลย โอเคครับเปิดมารอบแรกเราก็ได้เป็นเหล็กเลยนะครับก็เดี๋ยวทำการเปิดอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็น red diamond นะครับเป็นเพชรสีแดงนะครับนี่ตามนี้เลยนะโอเคส่วนรับของรายวันนะครับวันแรกที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดรับเลยนะได้เป็นเงินสดนะครับเพิ่มมาอีก 2,000 บาทนั่นเองนะครับว้าวดีมากๆเลยนะครับ โอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับนี่ก็ทำการกดใช้ ได้มาแล้วนะครับเป็นรถกระบะนั่นเองนะฮะเท่ๆเลยโอเคกด B คาดเข็มขัดนะครับ โอเคตามนี้เลยแล้วก็กด U ล็อกรถนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกลาดนะฮะนี่เลยตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีระบบอะไรบ้างนะครับก็จะมีระบบ war zone นะครับฝึกซ้อมต่อยแล้วก็จะมีระบบอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ โอเคเดินดิติดอะไรวะเนี่ยเอาติดกระจกโอ้โห อันนี้คือห้องอาบน้ำชายนะครับโอเคต้องใช้สบู่นะครับ1ก้อนนะครับ โอเคคุณไม่มีสบู่นะต้องไปซื้อที่ร้านค้านะครับ อันนี้ก็มีตารางบอกด้วยนะครับ Economy นะครับเฮ้ยโคตรเท่คุณผู้ชมดูดิ นี่เป็นไงอันนี้คือร้านค้าอะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้เป็น item shop นะครับเนี่ย โอเคเนี่ยสบู่นะครับ20 บาทก็ทำการซื้อไว้เลยนะครับมีลำโพงมีโค้กนะครับตามนี้เลยนะ โอเคก็ลองอาบน้ำดูนะครับนี่กด yes นะครับนี่ก็ระบบโคตรเท่นะครับเป็นไง แหมล้างไข่หน่อยนะครับไข่สกปรก <laughs> โอเคก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีระบบหลอดความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้มีความเครียดด้วยนะครับก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับต้องไปซื้อเครื่องดื่มนะครับกับเชฟหรือไม่ก็ซื้อยานะครับที่ร้านค้าทั่วไปนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับของทางเซิร์ฟนะตามนี้เลยนะเปิดรับสมัครต่างๆประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นตลาดโลกนะครับนี่ไงมีคนเอาของมาขายด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือจุดอะไรอ่ะ ตรงนี้เป็น Job Shop นะฮะก็เป็นอุปกรณ์ทำงานนะครับนี่โอเคแล้วก็ทำการซื้ออันนี้เอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเลี้ยงสัตว์นะครับก็เลี้ยงอะไรบ้างนะครับก็จะเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนะครับนี่ก็คืออาหารสัตว์นะครับนี่ก็เดี๋ยวพี่ทำการซื้อไว้อย่างละหนึ่งละกันนะส่วนอาหารนะครับก็ นี่ไปเลยนะครับตามนี้ละกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นคำแนะนำนะครับในการเลี้ยงนี่ก็สามารถมาอ่านได้นะครับเลี้ยงหมู1ตัวนะครับให้อาหารนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่จุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้พี่ก็ปรับให้ ในเซิร์ฟนะครับฝนตกนะก็ภาพจะได้สวยๆนะครับอันนี้คือพี่ลง mod ภาพสวยตัวใหม่นะครับก็เป็น Quad V นะครับบวก NVE ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้โหพื้นก็โคตรเงาเลยนะครับแล้วก็มาโปรโมทกับเซิร์ฟนี้นะครับถามว่าเซิร์ฟเนี้ยมัน lag ไหมนะครับเซิร์ฟมันไม่ได้ lag หรอกนะครับแต่ว่าพี่ลง mod นะมัน lag นั่นเองนะครับ FPS นี่คือวิ่งประมาณ25เองอ่ะคุณผู้ชมโอ้ยน่าสงสาร โอเคตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับ มาดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับนี่เปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นนะประมาณ 5,000 บาทนะครับนี่ก็มีหลายคันเลย 3,000 ก็มีนะครับมอไซค์นะครับ 99,000 1,999 นะครับจักรยานนี่แนวออฟโรดนะครับคันนี้ก็เป็นรถ100โลนะครับ 230,000 บาทนะครับ รถแนว sport class แนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ SUV รถแวนประมาณนี้นะครับ มีหลายคันเลย ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็รับหน่วยงานด้วยนะครับจำนวนมากเลยนะครับก็รับอะไรบ้างนะครับรับทั้งตำรวจนะครับแล้วก็หมอนะฮะใครอยากเป็นผบ.ตร.อยากเป็นอะไรนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับแล้วก็จะมี เชฟนะครับทำอาหารด้วยนะครับส่วนช่างเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่มีนะครับประชาชนสามารถไปแต่งรถได้ด้วยตัวเองนะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าสอนอแล้วนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้ก็ ลง map สอนอใหม่นะครับมีด้านหน้าก็จะมีต้นไม้นะครับมีรั้วกั้นอะไรประมาณนี้นะฮะเท่ๆเลยนะครับ โอเคด้านในก็เป็นสอนอใหม่นะครับส่วนโรงพยาบาลนะครับไปเราก็ไปดูที่โรงพยาบาลกัน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่เลยนะด้านบนก็จะมีโลโก้เซิร์ฟนะครับหมุนไปหมุนมานะเท่ๆเลยนะครับส่วนโรงพยาบาลนะครับก็โรงพยาบาลเดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับแล้วก็งาน ผิดกฎหมายนะของทางเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็เก็บกัญชานะครับแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับอีกไม่กี่วันนะเดี๋ยวจะอัปเดตงานเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีจกสายไฟด้วยนะครับแล้วก็เก็บโคเคนนะครับอันนี้จะเป็นงานใหม่นะเดี๋ยวจะรออัปเดตเข้ามานะครับ สำหรับงานที่ถูกกฎหมายนะครับที่ตำรวจไม่จับนะครับมีให้ทำเยอะมากๆเลยนะฮะก็จะมีเก็บปูนะครับเก็บไม้เก็บมะม่วงนะครับเก็บข้าวโพดขุดหินแร่นะครับขุดเหมืองทั่วไปนั่นแหละนะครับแล้วก็เก็บผักกาดนะครับเก็บข้าวเก็บแครอทนะเก็บส้มนะครับตกปลาแล้วก็เก็บสับปะรดเก็บกุ้งล็อบสเตอร์นะครับแล้วก็เก็บนมนะประมาณนี้เลยนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับเป็นเกาะล่าสัตว์นะครับสามารถ เช่าเรือนะครับขับไปได้นะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่เลยอันนี้ก็คืออู่ช่างนะครับมีร้านค้าอยู่ด้วยน่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอแวะไปดูหน่อยนะครับ อ๋อเป็นร้านค้านะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ล้างรถมั้งแล้วก็มีชุดกล่องซ่อมรถนะครับตามนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหอดูดาวแล้วนะครับบนสุดเลยนี่บนภูเขานะตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดวาร์ปนะครับไปเกาะลอยฟ้านะครับเซิร์ฟนี้มีเกาะลอยฟ้าด้วยนะครับก็จะเป็นจุด AFK นะครับ จุดวาร์ปอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับกด E นะครับเพื่อทำการวาร์ปไปนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่กันดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่บนภูเขาใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับก็เป็นร้านเชฟนะครับอยู่ตรงนี้นะส่วนต่อมาเลเบลนะครับเลเบลก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายเลยนี่ตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงเลเวลแล้วนะโอ้โหกว่าจะขับมาได้นะก็เป็นเวลากลางคืนเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหมีแสงเหนือด้วยว่ะนะฮะ โอเคใกล้ถึงเลเวลแล้วนะครับอยู่ทางด้านหน้าเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ไปถึงเลเวลแล้วนะครับนี่ก็ลง map เลเวลตัวนี้ไปเลยนะครับโคตรเท่นะฮะนี่ตามนี้เลยนะครับขับรถเข้าไปได้เลยไหมเนี่ย โอเคก็จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับทำการ ล็อกรถด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอหาโต๊ะ craft ก่อนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ปะทางด้านซ้ายนี่เลยนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟนะครับมีถังดำน้ำนะครับอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับส่วนอาวุธเซิร์ฟนี้นะครับพี่คิดว่าเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับอาวุธ จะยังไม่เข้านะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะฮะว้าว โอ้โหมีแฟชั่นให้ craft เยอะมากๆเลย โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวทำการปลดล็อกรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวปรับเป็นตอนเช้าแล้วกันเนาะ นะครับก็ปรับเป็นประมาณสัก9 โมงนะครับเดี๋ยวอาชีพนะครับพี่คิดว่าน่าจะไปทำอะไรดีอ่ะเดี๋ยวขอเปิดแผนที่ดูก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยงสัตว์กันดีกว่านะครับนี่จุดเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะโซนเลี้ยงสัตว์นะครับนี่แล้วก็ซื้อของมาแล้วใช่ปะเดี๋ยวเปิดกระเป๋าดูก่อนนะครับนี่ เรียบร้อยไป โอเคก็ปรับเป็นตอนเช้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดโซนเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับพี่ก็จอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับไปแล้วก็ไปทำการเลี้ยงสัตว์กันดีกว่า โอเคส่วนวิธีการเลี้ยงพี่ไม่แน่ใจว่าต้องเลี้ยงยังไงอ่ะ กดใช้เลยใช่ปะอ๋อนี่ไงกดใช้เลยนะครับแล้วก็กดใช้วัวด้วยนะครับ อ๋อคุณไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ ใกล้ๆกันได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวทำการขยับมาตรงนี้หน่อยนะครับโอเคตรงนี้พี่จะเลี้ยงวัวไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราก็ทำการกดใช้วัวเรียบร้อยนะครับเป็นไงนี่วัวก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับส่วนหมูก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการลงไปให้อาหารดูก่อนดีกว่านะครับไม่รู้ว่าให้อาหารยังไงนะครับกด ใช้กับอาหารเนี่ยใช่ปะ ไอ้หยุดก่อนอยู่เฉย เอ๊ะทำไมมันยังให้ไม่ได้วะอ๋อสงสัยน่าจะต้องรอเวลานะครับนี่เลยนะ เวลาหมูนะครับใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับจึงจะสามารถเก็บเนื้อหมูได้นะครับ โอเคก็ตามนี้เลยเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับพี่ก็แวะมาหน่อยนะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเลยตรงนี้จะเป็นจุดเก็บอะไรอ่ะเดี๋ยวรอเก็บก่อนอันนี้เป็นน่าจะเป็นเก็บส้มนะครับนี่ส้มเต็มตะกร้าเลยว่ะนะ โอเคก็ตอนนี้นะเราได้ส้มมาแล้วนะฮะจำนวนกี่อันอ่ะ1อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ40อันนะครับ ส่วนจุด process นะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือจุด process ใช่ปะ โอเคใช้ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นการ process นะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นส้มแพ็คมาแล้วนะครับพร้อมขายเลยนะอันนี้ เป็นไงบ้างครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะก็เป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อชมคลิปใหม่ๆก่อนใครรู้บายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมแน่ใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก